เราจะวางตรงไหน สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ขนาดพื้นที่ค่ะออดี้มี 15 ไอเดียในการจัดเก็บจัดเรียงจัดวาง Ecio Box สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ออดี้ Good Idea ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Tips and Trick แชร์มาเล่าไป ออดี้จะมาเล่าเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์และการตกแต่งบ้านให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ topic ของเราในวันนี้นะคะก็คือกล่องเก็บรองเท้า Ecio Box เมื่อเราซื้อไปแล้วเนี่ยจะจัดเก็บจัดวางจัดเรียงยังไงให้สวยค่ะง่ายนิดเดียวค่ะอย่างแรกเลยนะคะที่เราเนี่ยจะต้องรู้ 1 เรื่องของพื้นที่ค่ะพื้นที่ที่เราต้องการที่จะวางกล่อง Ecio Box เนี่ยเราจะวางตรงไหนเราต้องรู้ว่าพื้นที่ที่เราต้องการจะวางเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่ว่าเอาดีกระซิบให้นิดนึงนะคะอยากให้วางไว้ในบ้านเพราะว่ากล่องอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ประดับบ้านด้วยแล้วก็เก็บรองเท้าได้ด้วย อย่างที่2สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ขนาดพื้นที่ค่ะเราต้องวัดขนาดพื้นที่ก่อนนะคะว่าเอ๊ะพื้นที่ที่เราจะวางตรงนั้นเนี่ยขนาดเท่าไหร่ทั้งความกว้างจากซ้ายไปขวานะคะแล้วก็ความสูงก็คือจากพื้นไปจนถึงฝ้า ไม่จำเป็นต้องสุดฝ้าก็ได้นะคะอันนี้ออดี้บอกคร่าวๆให้นะคะอย่างที่3นะคะออดี้มี15 ไอเดียในการจัดเก็บจัดเรียงจัดวาง Ecio Box ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้เอาไปจัดวางกัน เดี๋ยวออดี้จะทำเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่า6กล่องวางแบบไหน12กล่องวางแบบไหนและ18กล่องวางแบบไหนคะ ตอนนี้นะคะกล่องเก็บรองเท้า Ecio Box เนี่ยเรามีให้กันถึง3สีเลยนะก็คือสีดำลายหิน สีขาวลายหินแล้วก็สีลายไม้ Light Walnut สีไม้อ่อนๆมีให้เลือกถึง3สีเลยแต่ว่ามีเพื่อนๆถามมาว่าไม่ชอบ3สีนี้จะสั่งสีอื่นได้ไหมได้ค่ะออดี้จะทิ้งนะคะเพจสีไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะชอบสีไหนอยากได้อะไรต้องการปรึกษาเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะทักมาหาออดี้และทีมงานได้เลยค่ะ